ก่อนเติมน้ำมันเนี่ยเราควร จะทำยังไงให้รอดจากอุบัติเหตุ เพื่อที่เราไม่ต้อง ยังไงเราได้ประโยชน์สูงสุดจากการเติมน้ำมัน ทำให้รถเราไม่เสียหาย แล้วเราก็สามารถปฏิบัติตัวได้นะดังนี้มันมีข้อหนึ่ง น้ำมันที่เราเติมเนี่ย บางทีมันตัดแล้วอย่างเงี้ย ถ้ามันตัดมันก็จะไม่ล้นใช่ไหมแต่บางทีเราจะเติมให้เยอะอีกหน่อยอย่างเงี้ยระหว่างนั้นมันจะล้น มันจะทำให้ สีของเราอะ ทำให้สีรถของเราอะ สีรถของเรานี่มีโอกาสลอกเสียหายได้ มีโอกาสลอก เพราะฉะนั้น เราเติมเนี่ยถ้ามันตัดแล้วจริงๆเราก็ควรจะพอ เราไม่ควร มันจะ เวลามันตัดแล้วเราควรจะพอเราไม่ควรจะต่อ ก็คือเราสามารถทำให้เรา มันจะไม่ล้นออกมาทำให้สีรถ เช่นสติกเกอร์หรือว่า สติกเกอร์หรืออะไรพวกนี้มันเสียหายได้ มันทำให้ลอก สีหลุดออกมา แล้วเรา ทำให้เราสีหลุดออกมาแล้วเรา เสียหายในการ ที่ว่าเราไปต้องไปทำสีหรือว่า พูดว่าเสียเวลายุ่งเหยิงในชีวิตน่ะ ข้อสอง วางฝาน้ำมันเนี่ยอย่างฝาเนี่ย บางทีเขาวางไว้ในที่สูงๆอย่างเงี้ย เห็นไหม หรือวางในที่แคบอย่างเงี้ย โอกาสที่มันจะหล่นลงมา ที่พื้นเนี่ย เปี้ยงเนี่ยเราเคยหล่นมาแล้วแล้วแตกหักเลยนะถ้าเป็นรุ่นเก่าๆนี่หาอะไรไม่มีนะ กว่าจะมีก็แพงแพงมาก เราควรระวังไว้เลยข้อสองเนี่ยที่บอก ทำให้ แตกเสียหายได้ ใส่ลงไปเนี่ยสิ่งที่เราพูดนี่เป็นประสบการณ์ที่เราโดนมาหมด เนี่ยหมุนการหมุนนี่เราก็แน่นใช่ไหม ระหว่างนั้นอ่ะที่บอกถ้าสีที่มันลงมาบางทีมัน ล้นออกมาใช่ไหมที่ว่ามันเติมมันล้นออกมาเนี่ย มันก็จะมา ถ้ารถที่ปะสติ๊กเกอร์มาที่รถแพงๆอย่างเงี้ย มันก็ทำให้ด่างเลยนะด่างทันทีเลยนะเสียเราเคยเจอมา มีเจอมา แล้วข้อที่สาม ไอ้หัวจ่ายน้ำมันเนี่ย หัวจ่ายน้ำมันตัวเนี้ยเราต้องระวังเลยนะเวลาเขาเติมเนี่ยเขาเสียบลงไปเนี่ยเอาจริงๆเลยนะ เนี่ย เวลาเขาเสียบใช่ไหม บางคนเขา มือเขาไม่ข้อเขาไม่แข็งเขา ข้อเขาไม่แข็งใช่ไหม เขาฟาดถูกระหว่างตรงเนี้ย อันนี้คือโดนมาจริงๆนี่ไปแต้มสีมานะนี่โดนจริงเลยนะ โดนอย่างเงี้ย เปี้ยง นี่คือของจริงเลยนี่ทำจากเรื่องราวเนี่ยหยดอย่างเงี้ยเดี๋ยวต้องเอาน้ำล้างเนี่ยหยดโดนสีอย่างเงี้ยไม่ควรแต่นี่เราทำไม่เป็นไรนิดหน่อยเรา เพื่อเพื่อนๆของเรา ตัวนี้ต้องระวังอย่างมากเพื่อไม่ให้โดน โอกาสมันจะฟาดถูกอะ ทำให้เราเสียรถพังเนี่ยอย่างเงี้ย บินอย่างเงี้ย โอกาสมีสูงทำให้เรา จะต้องไปปวดหัวเรื่องค่าซ่อม ซึ่งถ้าเราเห็นเนี่ย ถ้าเราลงมาดูเรามาดูตรงเนี้ย เราเคยเจอโดนอย่างเงี้ยโดนมา2 ครั้ง แล้วบิลเราควรจะเก็บเอาไว้ตลอดถ้ามีเหตุการณ์เรายืนยันเป็นหลักฐานแล้วเลยเติมเอาไว้ถ้าเราอย่างเราอยู่นอกรถจะได้เห็น มันมีคราบใช่ไหมเรามีน้ำเปล่าแล้วก็ล้างด้วยน้ำเปล่า อันนี้คือพลาดไป แต่ถ้ามันเป็นสติกเกอร์คุณไม่รอดหรอกถ้าเป็นสติกเกอร์พวกรถแลมโบหรือรถปอร์เช่ คุณไม่รอดหรอก ที่กระปะสติกเกอร์ดำด้านพวกนั้นอ่ะส่วนใหญ่มันจะมีกาวอยู่ โดนทีนึงถ้าขยายด้วยกล้องอ่ะรับรองด่างทุกคัน ข้อ 4มือถือของเราเนี่ยอย่างเงี้ย เราไม่ควรเล่น ถามว่าทำไมถึงไม่ควรเล่น เพราะการเล่นมือถือเนี่ย บางทีอ่ะ มันมีความ spark เกี่ยวกับแบตเตอรี่แบบไฟฟ้าพวกนี้มันมีอาจจะมีประกายไฟทุกอย่าง คือมันมีได้โอกาสเกิดขึ้นมันมีโอกาส การเกิดประกายไฟมันก็มีประมาณ3ข้อคือถ้าเราเล่นมือถือนะ ไฟฟ้าที่ในตัวเราบางทีมันมีบางคนมีสถิต ไฟฟ้าสถิตในตัวเรานะ มันอาจจะมีประกายไฟอันนี้คือ เขานักวิชาการเขา วิเคราะห์ออกมาแล้วว่ามันเป็นเรื่องจริง ข้อ2คือมันระเบิดได้โดยทำให้โทรศัพท์เนี่ยบางทีเราเล่นโทรศัพท์มือถือมันหล่นเนี่ยบางทีมันหล่นปุ๊บใช่ไหม มันหล่น มันมี spark ประกายไฟขึ้นมาอย่างเงี้ย โอกาสมันทำให้ไฟลุกอะไรมีโอกาสมากเลย ข้อ3ที่ว่าแบ่งเป็นรายย่อยย่อยๆของมันก็คือ คุยกันเวลาที่เราคุยโทรศัพท์สาเหตุที่บอกข้อมูลที่ไม่ใช้โทรศัพท์เวลาเติมน้ำมันเนี่ยเวลาเราคุยไปเนี่ย แบตเตอรี่เนี่ยมันร้อนถ้าเราเคยไปชาร์จแล้วเราชาร์จไปคุยไปถ้าเราคนเคยชาร์จน่าจะรู้เลยว่ามันร้อนมาก มันร้อนจนเหมือนน้ำร้อนเลยนะแก้วน้ำร้อนเลยนะ แล้วถ้าเราคุยไปอย่างนั้นอ่ะ เราไม่อาจจะ ยังไงอ่ะคุณภาพของแบตเตอรี่แต่ละรุ่นมันก็ไม่เหมือนกันหลังๆมันก็ออกมามันก็คุณภาพมันไม่ค่อยดีมาก ที่ว่าไม่ให้คุยเวลามันร้อนที่สิ่งที่มันจะเกิดก็คือมันจะระเบิด ในมือถือถ้าเราเห็นข่าวเรื่อยวางไว้ในรถหรืออะไรระเบิดได้โอกาสมี มันเป็นไปได้สูงเลยที่จะใช้มือถือเนี่ย คือหลักการเติมน้ำมันทุกชนิดอย่างเงี้ยรวมถึงรถยนต์ทุกชนิดเลยนะ มันใช้กันได้หมดทุกชนิดรถแก๊สมอเตอร์ไซค์อะไรพวกนี้มันมีผลเหมือนกันหมดเลยนะเพียงแต่ว่าแต่ละอย่างมีจุด option มีของอะไรได้ จริงๆโอกาสเกิดอะมันน้อยแต่เราระวังเอาไว้อะดีที่สุด 5เราไม่ควรนั่งอยู่ในรถ ซึ่ง ถ้าเราเติมน้ำมันเนี่ยแล้วเรานั่งอยู่ในรถเนี่ย บางครั้งเราอยู่ในปั๊มน้ำมันเนี่ย ปั๊มแรงดันมีโอกาสปั๊มพวกเนี้ยเหตุการณ์ภายนอกเราจะไม่รู้เลย อันตรายที่เกิดขึ้น ที่ว่าถ้ามันมีเหตุการณ์ ไฟไหม้ตรงไหนระเบิดตรงไหนแล้วเราอยู่ข้างนอกเวลาเราเติมเลยได้หนีได้ทันเรื่องแรกคือหนีได้ทันเลยนะ เราทันต่อเหตุการณ์ ข้อ6เติมน้ำมันเนี่ย ถ้ารุ่นเก่าๆเนี่ยถ้าเราเติมสมัยก่อนเนี่ยเรารุ่นเก่าๆนะเป็นปั๊มเก่าๆอ่ะไอหัวจ่ายมันก็จะเป็นเบอร์เดียวกันหมด ถ้าคุณจะเติมเนี่ยโอกาส เติมผิดชนิดอ่ะมีสูง ซึ่งเดี๋ยวนี้ ปั๊มที่หัวจ่ายเดี๋ยวนี้ รุ่นใหม่ๆมันจะ fix เลยดีเซลจะอันเล็กท่อที่เติมจะเล็ก ท่อที่เติมเบนซินก็จะอีกแบบหนึ่งคนละแบบมันจะเสียบเข้าไม่ได้ เดี๋ยวนี้ยังโชคดีถ้าปั๊มเก่าๆบางอันมันเสียบได้กันหมดนะ ถ้าเราฟังข่าวคงมีข่าวว่า รถเติมน้ำมันผิดซ่อมกันเป็นแสนนั่นนะ โอกาสที่บอกว่าถ้าเรา ความรู้ของเราเนี่ย ก่อนที่เราจะเติมน้ำมันเราต้องมีความรู้แล้วเราต้องปฏิบัติตัวให้ถูก เพราะนั้นข้อควรระวังพวกนี้ จึงไม่ต้อง เสียเวลา ถ่ายน้ำมันทิ้งถ้าเราเติมผิดอย่างเงี้ยถ้าเราผืนไปใช้เติมผิดแล้วไปนี่มีเหตุการณ์เพื่อนเพื่อนเคยใช้แล้วเติมผิด เบนซินไปเติมดีเซลผลสุดท้ายเททิ้งทั้งถัง ถ้าไปฝืนวิ่งก็คือพังยาวอะครับ <laughs> ข้อ7ถ้าเราเหตุการณ์อย่างเงี้ยถ้าเราเติมเนี่ย เราสตาร์ทเครื่อง เหตุการณ์ที่เราไม่ควรจะทำเลยนะก่อนเติมน้ำมันเนี่ยที่บอกต้องมีความรู้เนี่ย เราสตาร์ทเครื่องแล้วขณะเติมน้ำมันแล้วเรานั่งรออยู่ในรถด้วย คือครบชุดเลยอะ แล้วฝาน้ำมันก็เปิดเครื่องยนต์ทำงานเนี่ยเวลาเครื่องยนต์ทำงานมันก็ดูด ระบบน้ำมันก็จะจ่ายอยู่ในห้องเครื่องใช่ไหมครับ กรณีนั้นสมมติว่านี่สมมติถ้ามีคนสูบบุหรี่หรือคนเมาคนบ้าเดินเข้ามาอย่างเงี้ย แล้วเขาเฟี้ยงบุหรี่ไปที่ระหว่างที่เราเปิดถังน้ำมันที่เราเติมเนี่ย ดูอะไรจะเคยดูหนังฝรั่งไหมครับ <laughs> หนังฝรั่งที่ว่าระเบิดรถลอยตุ้มตุ้มตุ้มอย่างนั้นนะครับ รถเราเป็นอย่างนั้นเลยนะครับถ้าเราเปิดน้ำมัน เปิดฝาน้ำมันแล้วเราเปิดเครื่องด้วย มีสิทธิ์สูงสูงเหมือนในหนังฮอลลีวูดเลยนะครับ <laughs> หวังว่าการเติมน้ำมันเนี่ย พวกเราคง พอได้ มีความรู้ ก่อนเติมน้ำมัน ให้รอดจากอุบัติเหตุสูงสุด สำหรับ และมีประโยชน์คุ้มค่าที่สุดสำหรับ รถที่เรารัก ที่เราทำเรื่องราวของหมดอะทางปั๊มเขาก็มีความเขียนเพื่อความปลอดภัยก็บอกเพื่อความปลอดภัยเห็นไหมเขาดับเครื่องยนต์เห็นไหม ตามที่เราบอกเลยเห็นไหมอันนี้เราเพิ่งเห็นเดี๋ยวนี้นะ แล้วก็บอกห้ามสูบบุหรี่ แล้วก็ห้ามก่อประกายไฟก็พวกมือถือห้ามเล่นปิดมือถือเห็นไหม ห้ามนั่งบนจักรยานยนต์ขณะเติมน้ำมันเห็นไหม เรื่องราวความปลอดภัยเห็นไหม เขาบอกเขาไม่ใส่ถุงพลาสติกหรือแก้วที่บางๆอ่ะ ที่ใส่แล้วมันละลายทะลุเลยนะมันมีสารเคมี ปฏิกิริยาพวกนี้บางทีมันทำให้ เกิดประกายไฟบางชนิดอ่ะ สารเคมีซึ่งเราบางทีเราก็ไม่ทราบอ่ะ เราก็จำเป็นจะต้อง รู้เรื่องราวของ สิ่งที่มันมีอ่ะ จำเป็นมาก เพราะฉะนั้นเรื่องราวที่เราบอกไว้เรื่องราวที่ว่า ก่อนเติมน้ำมันเนี่ย เราควรจะทำไงให้รอดจากอุบัติเหตุและปลอดภัยสูงสุด เราก็จะไม่เกิดความเสียหายที่เกิดกับเรา ชีวิตเราก็จะมีแต่ความร่มรื่นสุขสันต์ สุขภาพแข็งแรงแล้วก็เงินในกระเป๋าเยอะ <laughs> สิ่งที่ควรระวัง หลักๆก็มีประมาณ 2-3 อย่างก็คือ ฝาน้ำมัน หล่นกับพื้นแตก ถ้าวางไม่ดี สิ่งที่สองก็คือ ที่ เติม น้ำมันที่ว่า เป็นปืนเติมน้ำมันเนี่ย ก็จะมาฟาดตรงนี้ ที่เรา จะมาฟาดตรงนี้ ช่วงที่ก็ง้างขึ้นไป นี่มันก็จะชัดเลย ฟาดตรงนี้เปี้ยง ง้างขึ้นไป อันนี้เจ็บปวดมากถ้าเราไม่ลงจากรถเนี่ย เราจะพบแต่ความเจ็บปวด คือกรณีเนี้ยเราไม่ได้ลงแล้วเราชำระเงินแล้วเราไปเลย แล้วเราไม่ได้เอาบิน แต่ถ้าเรามีบินเนี่ย เราสามารถมาเรียกร้องค่าเสียหายได้ แต่บังเอิญตอนนั้นเรา รีบออกไปแล้วบังเอิญเราไปแวะอีกที่หนึ่งแล้วเราย้อนกลับไปกล้องวงจรปิดก็มีนะ แต่มันซูมมาไม่เห็นถึงใกล้ว่าโดนลักษณะนี้ก็คือพลาดไปแบบไม่มีบิน พอเติมเสร็จเนี่ย อย่างสองบางทีน้ำมันมันเต็มใช่ไหม มันตัดพัวเขาจะเติมให้มันครบจำนวนหรือว่า สมมติว่า1,077อย่างเงี้ยเขาจะเอาขึ้น1,800เงี้ยเขาก็เติมแล้วมันก็จะล้นลงมา โดนสีทำให้เสียหาย หลักใหญ่ก็มีเนี่ย3ข้อคือฝาน้ำมัน ตรงเนี้ยระวังอย่างมากฝาน้ำมันหล่นกับพื้นที่วาง แต่ตัวเนี้ยเรื่องสำคัญเพราะว่ารถเราเสียหายถ้ารถเราเป็นรถที่ว่าซุปเปอร์คาร์อะไรพวกนี้โอ้โหรับรองช้ำใจมากๆงานนี้ฟรีนะครับ แต่มีอีกงานหนึ่งเขาชดใช้ค่าเสียหายเพราะรู้มีประสบการณ์แล้ว ตรงนี้ก็คือแต้มสีไว้ น่าเกลียดมากตอนแรก โดนลักษณะนี้ ส่วนใหญ่จะเป็นสุภาพสตรี หรือว่าเด็กปั๊มที่มาใหม่ แล้วถ้าคนถือไอ้ปืนที่เติมน้ำมันเนี่ยถ้าเติมถือไว้เนี่ย ถ้าข้อเขาไม่แข็งอ่ะหรือว่าแรงเขาไม่มีอ่ะ มันกะยากนะสำหรับรูขนาดนี้ รูขนาดนี้ถ้าเราจะ เข้าไปเนี่ย โอกาสมัน100 ครั้งอ่ะบางที่ว่า100 ครั้งต้องมีถ้าคนไม่มีความชำนาญหรือไม่มีความละเอียด100 ครั้งเนี่ยต้องมี พลาด1 ถึง 2 ครั้งอ่ะ ให้เราเองคนเก่งๆนะถ้าใจร้อนนะบางทีคนมันชุลมุนอย่างเงี้ย โอกาสพลาดนี่มีสูงมากๆ ตาม ถ้าดูคลิปเราจนเรื่องราวที่เราเล่ามาทั้งหมดนี่มันเป็นเรื่องจริงเราก็จะรอดจากตรงนี้ คันที่สอง นี่แหละที่บอก ที่ว่า เรื่องราวทั้งหมดเราทำจากเป็นเรื่องจริงหมดนะที่ว่า เราทำกันมาเนี่ย ไม่ใช่เรื่องว่ามโนนะว่าฟังเขามาเขาเล่ามาไม่ใช่นะเป็นเรื่องจริงหมดเลยที่ว่า ตามเรื่องราวที่เราว่ากันมานี้ เนี่ยอย่างรอยเนี่ยนี่ก็โดน รอยนี้เห็นไหม รอยนี้คนเติมเป็นเติมสุภาพสตรีทั้งสองรอยนั่นแหละ เป็นผู้หญิง เขาหยิบที่หัวจ่ายมาแล้วก็ เปิดใช่ไหม เปิดออกมาใช่ไหม เปิดออกมาเสร็จเขาก็เปิดฝาใช่ไหมเอาทีละขั้นตอนนะเราขั้นตอนเป็นช้าๆเลยนะถ้าเปิดฝาออกมา เปิดฝาเนี่ยที่บอกให้ระวังตัวเนี้ยตัวนี้เขาบางทีเขาวางที่สูงที่บอก ถ้าชมในคลิปก็จะทราบ เนี่ย เขาถือที่จ่ายมาอันนี้จำลองมา เขาจะเติมเขาก็เสียบด้วยความที่เขาไม่ชำนาญแล้วบางทีมือเขาอาจจะไม่ข้อไม่แข็งที่บอกอะ100 ครั้งก็ต้องมี1 ถึง 2 ครั้งอยู่ที่ใครไปแจ็คพอตใครอันนี้ก็มาฟาดถูกเปี้ยง ตรงนี้ อันนี้เห็นคาตาอันนั้นที่คือโดนไปแล้วแล้วไม่ได้ลงจากรถ มาเห็นตอนหลังโอ้โหเข่านี่ไม่มีแรงเลยแต่อันนี้มีความรู้แล้วแผลนี้เปี้ยงเราเห็นอยู่ เรายืนอยู่ข้างหลัง สีหลุดทันทีเปี้ยงเนี่ย เราก็บินเราก็เก็บไว้แล้วก็แจ้งให้ทางร้านผู้จัดการทราบ แล้วก็เขาก็มีน้ำใจดีนะ มีน้ำใจเขาก็คุยแต่ก็ยากเหมือนกันนะกว่าจะจ่ายก็ต้องใช้เวลาหลายชั่วโมงอ่ะ คุณก็ต้องเอาหลักฐานเอาอะไรมา มีพยานมีหลักฐาน แล้วก็เขาก็ชดใช้มา ถึงบอกว่าเรื่องราวของเราเป็นเรื่องราวของจริงหมด ไม่ใช่อยู่ๆจะมาก๊อปปี้ของใครหรือว่าทำอะไรเป็นเรื่องราว แท้ๆที่ทุกคนต้องเจอด้วย เนี่ยร่องรอยนี้ อันนี้มีประสบการณ์แล้วรอยที่บอกในชีวิตโดนมา2 ครั้ง เรื่องราวในนั้นเป็นเรื่องราวจริงทั้งหมดในคลิปทุกๆคลิป วันนี้มันอาจจะ ไม่มีประโยชน์นะครับ แต่วันพรุ่งนี้ไม่แน่อาจจะมีประโยชน์สำหรับทุกๆคนเพราะมันเป็นเรื่องราวชีวิตที่ว่าเราต้อง ดำเนินชีวิต ต้องใช้ชีวิตประจำวัน ต้องใช้ถูก